วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดบ้านไร่หมู่ แปด ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ดอกเตอร์ประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง เป็นประธานพิธีกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสเปิดโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขรวมพลังสร้างสัมปยะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอพร้อมด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงร่วมกับเครือข่ายองค์กรภาคีความร่วมมือ เจ็ด ภาคีเครือข่ายได้รับเมตตาจากพระอธิการทวีศักดิ์เตชะปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางอมัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายสมบัติหมื่นรามรองประธานสภาอบต.สะเดียงนางสาวณัฐภาปัญญาชิตานนท์หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษานางสาวสิริมาศแสดขุนทศนักวิชาการศึกษาอบต.สะเดียงนางสาวยุพินจิตจำครูปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่พร้อมด้วยคณะครูเจ้าหน้าที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบต.สะเดียงนำคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาอบต.สะเดียงคณะครูผู้ดูแลเด็กเล็กผู้ปกครองนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่หมู่แปดสังกัดอบต.สะเดียงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ตำบลสะเดียงร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day ร่วมมือกันทำความสะอาดพัฒนาบริเวณวัดบ้านไร่หมู่ที่แปดตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สโมสรสรันสินทบค่ายพ่อขุนผาเมืองตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงพร้อมด้วยนายจักรินทร์นาคสำราญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เขตสองอำเภอเมืองจ่าเอกณัฐพลชาติชายหัวหน้าสำนักปลัดอบต.สะเดียงนำคณะข้าราชการและสมาชิกสภาอบต.สะเดียงร่วมพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าวันพ่อแห่งชาติและวันชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตรีถาวิรัตน์อย่างน้อยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกเป็นประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมด้วยพลตรีกีดากรจันทราผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งนำคณะส่วนราชการสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สามสิบหกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารม้าที่หนึ่งผู้บังคับหน่วยและกำลังพลเข้าร่วมในพิธี วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พุทธอุทยานเพชรบุระตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงในฐานะจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นำคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่และสมาชิกสภาอบต.สะเดียงร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพพัชรบัณฑิตรองเจ้าคณะภาค สี่ ห้า ธรรมยุทธวัดสนธิกรประชารามและพระเดชพระคุณพระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์มหานิกายเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจจิตอาสาพระราชทานหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมในพิธี วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเมืองราชชั้น ห้า อาคาร สอง ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวความคิดสู้ให้สุดหยุดการโกงโดยมีนายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตนายสุพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์นางพัชรีสาราสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.ประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีหญิงทิติมาศรีสุขรองปลัดอบต.สะเดียงนางเปรมกมลปาลักษณ์ผู้อำนวยการกองการศึกษานางสาวสิริมาศแสกขุนทศนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการและคณะครูผู้ดูแลเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่เหนือหมู่สามและบ้านไร่หมู่แปดสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงรับมอบเงินจากเทสโก้โลตัสสาขาเพชรบูรณ์เพื่อสนับสนุนการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชุมชน วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมชั้น สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ตำบลสะเดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ดร.ประทินนาคสำราญประธานกรรมการบริหารอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงเป็นประธานเปิดการประชุมสามัญประจำปีอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด มีการแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนโยบายของอธิบดีกรมคุมประพฤติ โดยมีนางสาวภาวนาธนคุณารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ นำคณะกรรมการบริหาร อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม การประชุมครั้งนี้เพื่อแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินกองทุนอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ หลักเกณฑ์อาสาสมัครคุมประพฤติดีเด่น ระดับสำนักงานและระดับกรม การปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครคุมประพฤติตามบทบาทของอาสาสมัครคุมประพฤติตามระเบียบของกระทรวงยุติธรรม ว่าด้วยบทบาทของอาสาสมัครคุมประพฤติและบทบาทของภาคประชาชน สองพันห้าร้อยหกสิบ แผนปฏิบัติงานอาสาสมัครคุมประพฤติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การปฏิบัติงานด้านคดีและการปฏิบัติงานในศูนย์ประสานงานอาสาสมัครคุมประพฤติและศูนย์ยุติธรรมชุมชน การชี้แจงทำความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติงานด้านคดีกรณีงบประมาณไม่เพียงพอ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงาน อสคดีเด่น ระดับสำนักงานและระดับกรม วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในการนำของดร.ประทินนาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง พร้อมด้วยนางสาววริศรานาคสำราญ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง นายณัฐพลจันทร์พิลาปลัดอบต.สะเดียง ในฐานะเลขานุการสภาอบต.สะเดียง นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต.สะเดียง ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง สมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สภาพิจารณาให้ความเห็นชอบข้อราชการและเรื่องอื่นๆ โดยมีนายประมวลสงประเสริฐประธานสภาอบต.สะเดียงเป็นประธานเปิดการประชุม นายสมบัติหมื่นรามรองประธานสภาอบต.สะเดียง จ่าเอกณัฐพลชาติชัย หัวหน้าสำนักปลัดอบต.สะเดียง นายวัฒนชัยศรีจริยาน นิติกรชำนาญการ นางรำไพพันธ์ศรีสอนการ หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้นสองอบต.สะเดียง นายประมวลสงประเสริฐประธานสภาอบต.สะเดียงกล่าวว่าเพื่อให้การประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และถูกต้องตามระเบียบอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบัน และอาศัยอำนาจตามความในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงปัจจุบันข้อ ยี่สิบสี่ วรรคท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์ ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.ประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง ร่วมพิธีเปิดงานวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงาน นายพัฒน์ งามสิทธิโชค ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายสมพงษ์หอมสนิท ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ จิตอาสา หมอดินอาสา ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมงาน